เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง MiChu และเราก็มาอยู่กับเกม Line Rangers กันอีกครั้งหนึ่งนะผม ซึ่งวันนี้นะผมจะมาอัปเดต ID นิดหน่อยนะ ซึ่งนะครับผมก็ได้ทำการนะ สุ่มได้บาวร็อกเฉยเลยครับโอ้โห อันนี้ที่จริงผมก็สุ่มได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแต่ผมจะว่าไม่มีเวลาได้อัดคลิปนะผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะโอ้โหผมนี่ใช้ว่าดีใจดีใจมากๆนะผม โอ้โห แต่คือก็ ตอนนี้นะผมก็พอได้บาวล็อกมาก็ ผมก็ขึ้นทอง 3ได้แล้วเนาะผมสำหรับ ID ผมพอได้บาวล็อกมา แต่ตอนนี้น่าจะโดน นี่ไง โดนตีล่วงลงมาเรียบร้อยนะผม แต่ก็ถือว่ายังดีนะที่ขึ้นไปแตะได้ก็ได้รูบี้มานะผม โอเค วันนี้นะผมก็นี่แหละมารีวิว ID นะ ว่าตอนนี้ ID ผมมีอะไรบ้างแล้วนะผม ก็ได้บาวล็อกมานะผม โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่มเกียร์ด้วยสักรอบหนึ่งเพราะว่าคือผมอะยังขาดเกียร์ธรรมดาเยอะมากๆนะผม ถ้าผมอยากได้ ในบรรดาเกียร์8ดาวพวกนี้ผมก็อยากได้อันนี้สุดนะผมระเบิดมหัศจรรย์เลียวนาร์ด ซึ่งถ้าใส่บาวล็อกเรานี่โอ้โห แจ่มๆเลย โอเคมา ลุยกันเลย ฮึบ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะนะผม กดไปเลย <coughs> โอ้โหรถแร่มาหนึ่งอัน โอ้โหไม้กวาด โอ้โหโล่ โอ้โหเลื่อยโอ้โหกุญแจโอ้โหเกลือครับ <laughs> โอ้ my god เจ็บจี๊ด ดอกนี้บอกเลยว่าเจ็บจี๊ดโอ้โห อย่างเกลือครับน้องๆอย่างเกลือเลย เกลือกว่านี้มีอีกไหม ตอนเนี้ยคือเกียร์ที่ผมขาดจริงๆก็คือพวกบรรดาเกียร์เวท เพราะว่าเนี่ย เกียร์เวททั้งหมดที่ผมมีแค่นี้อันเดียวเลย ซึ่งผมอยากได้เป็นขวาน ไอตัวขวานเวทที่มันเกิดไวอ่ะแล้วช่องหลังก็ใส่เป็นกระเป๋ามันก็ ผมก็ว่ามันน่าจะดีกว่า ผมลืมบอกไปว่า ผมก็เล่นมาจนถึงเลเวล Ultra 3แล้วนะผม ถือว่า ก็อย่างว่านั่นแหละนะผมแม่งไม่ได้อัดคลิปเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะผม ไม่ได้อัดคลิปลงเลย ID ผมก็ยังเล่นอยู่นะผมแต่ก็มีไม่ได้ login บ้างมีไม่ได้เล่นบ้างนะผม ประมาณ 2-3 วันได้ แต่ก็ใช้ว่าก็ยังเข้าบ้างนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะผมก็ ไม่ได้จะมาแบบว่ารีวิวอะไรอยู่แล้วก็กะมาแบบว่า อัปเดตทีมนิดๆหน่อยๆนะผมว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างอะไรวะเนี่ย ต้าน skill พลังโจมตี พลังเวทโจมตี เกียร์เวท มันเกียร์เวทก็จริงนะแต่ก็ มันมีต้าน skill ด้วยอะ แต่ผมว่าก็อันนี้ไปก่อน เพราะว่ายังไม่มีเกียร์ up คือผมไม่ค่อยได้ฟาร์มของด้วยแหละ ตอนเนี้ย ทีมผมอะยังขาดพวกบรรดาตัวป่วนอยู่ ซึ่งผม ก็เล็งๆตัวหนึ่งไว้แล้วนั่นก็คือ โคนี่แชมเปญแต่คือเนี่ยไอตัวหีบสนับสนุน Ranger เนี่ย ผมเอาไปแลกอะไรเอาไปแลกตัวอะไรก็ไม่รู้ รู้งี้แลกแชมเปญแต่แรกดีกว่า ตอนนี้ทีมผมก็เลยยังไม่ค่อยครบสูตรเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็ได้ฮิเมะมาแล้วซึ่งท่านผู้ชมดูฮะได้ใส่เกียร์แท้งให้นะครับ <laughs> โคตรแย่ เพราะว่าเกียร์ผมก็ยังไม่มีนะโอ้โหแล้วพอ สุ่มไปอย่างนี้เกียร์หมดครับ เอาเกียร์กุญแจไป ไอตัว Yellowstone นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้ไหม เข็มขัดอมตะ Yellowstone โอ้โห ใช้สี่อันนี้มันก็ครบอยู่ อยากได้เกียร์ย่อย พวกบรรดาเกียร์5ดาวย่อยๆ เอาจากไหนดี แล้วมันต้องไปเกียร์ช่องในนี่ด้วยไง ต้องไปเกียร์ช่องท้าย ยากละ ใน stage หลักมีไหม พวกตัว อ๋อผมลืมบอกว่าผมเข้าโหมด hard ได้แล้ว ผมก็แนะนำว่าอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะผมว่า ถ้าเคลียร์ด่านได้ก็เคลียร์ไปเลยนะผม เราก็จะได้ของมาแบบบึ้มๆไอตัวนี้ drop รองเท้าด่านนี้ drop รองเท้า ด่านนี้ นี่ไง เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์ม ตอนไม่ได้อัดคลิปแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผม ก็แค่มาสุ่มเกียร์แล้วก็มา อัปเดตทีมนิดหน่อยนะผมว่าได้บาวล็อกมา แล้วก็ทีมผมก็สามารถขึ้นทอง3ได้แล้ว อะไรประมาณนี้ โอเคขออัพเกียร์เพิ่มนิดหน่อย ขอเป็นแบบว่าเกียร์ดีๆ หมวกปีกเมฆเอามาทำไม เอามาทำไมก่อนหมวกปีกเมฆเนี่ย เวรกรรม ต้าน skill พลังโจมตี ใส่ให้พวกตัว damage นี่ก็น่าใช้ได้อยู่ ไอตัวเนี้ยผมก็ใส่เกียร์ให้มันผิด ไม่ใช่ใส่เกียร์ให้มันผิดหรอก ไม่มีเกียร์จะใส่ให้มันนะ <laughs> เกียร์ผมน้อยฮะ เนี่ยเห็นป่ะ ไอตัวกล่องข้าวต้นสนผมก็ได้ใส่เป็นเกียร์ ใส่เป็นเกียร์แทง ไม่มีเกียร์ใส่ให้ ช่วงนี้ใช้คำว่าจนเนาแต่ก็ยังดีมี8ดาว มี7ดาวอยู่อย่างล้าน โอเค เดี๋ยวตี PVP ได้ไหมเนี่ย โอเค ตีได้อยู่ มา เดี๋ยวผมตี PVP สักนิดหน่อยแล้วกันนะผม เอาเบโดตัวเดียวเหรอ ลองดู เอาเบโดตัวเดียว ประเด็นคือเราไม่มีตัว damage ธาตุไม้ไง มันก็เลยจะลำบากตรงนี้แหละ ปล่อยให้มันโดดข้ามตัวเราดีกว่า แล้วปล่อยให้ตัวเราตีไอ้นี่ไป ตัวเราตายก่อนนะดิ ตัวยืนเรามันเป็นตัวธาตุไฟ เอาละ ยากละ เป็นงี้คือเราแพ้เนี่ย โหแพ้ว่ะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ แต่เราจะไม่ยอมแพ้ครับ เราจะไม่ยอมแพ้ เนี่ยแหละ ข้อเสียของทีมที่มีธาตุไม่ครบ มันก็ครบแหละ แต่ฮิเมะมันไม่มี damage ไง โอ้ ยอม <laughs> แจกแต้มอีกแล้ว ช็อตนี้ หาทีมที่เราคิดว่าเราตีได้ดีกว่า อ่ะ ทีมนี้ คิดว่าน่าจะตีได้ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเก่า ลองดู ลุยครับ ช็อตนี้โดนแชมเปญฉีดก่อนเลยครับ ไม่ชอบอย่างเดียวคือแชมเปญนี่แหละครับ แชมเปญนี่โอ้โห ฉีดแบบทะลุแบบ คือมันซัดบาวล็อกผมล้มเลยอะ บับอมตะไปครับฮิเมะ อย่างนี้เราก็ โอ้โห ปล่อยช้าจัดเลยฮิเมะ โอเค ชนะอยู่ กลับขึ้นทอง3ยังเลย มับเข้าให้เรียบร้อย เกมมา เดี๋ยวหาอีกสักคนหนึ่ง ตีทีมไหนได้มั่งครับเนี่ย เออ นี่แหละ <laughs> ทีมตัวง่อยๆเนี่ย ของชอบเลย ยัดเลยครับ เราก็คงชนะแหละเอาจริงๆแพ้ก็ไม่รู้จะว่าไงละ เรียบร้อย <laughs> เราเน้นตีทีมไม่มีทางสู้อยู่แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสั้นๆไปนะ มารีวิวทีมสุ่มเกียร์ แล้วก็ตี PVP เฉย ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ